ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Amanda the Adventurer หรือการผจญภัยของอีแก่ Amanda นะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับนะ เนื่องจากปกติผมจะลงแต่พวก Undertale Judgment Day Gun and Ham Friday Night Funkin' แล้วก็ลงเกี่ยวกับมีมอะไรพวกนี้นะ วันนี้เรามาเล่นเกม horror เฉยเลย ก็สำหรับคนที่กลัวผีนะครับนะ ผมก็จะบอกว่าช่องนี้เนี่ย no jump scare 100%จากเกมนะผม ถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวผมแบบจะใส่เอาไว้นะว่า jump scare จะมาตอนไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณก็วางใจได้เลยฮะว่าคุณเนี่ยจะไม่โดน jump scare จากเกม แต่คุณอาจจะโดน jump scare จากเจ้าของช่องก็เป็นได้นะฮะ เอาจริงไอ้เกมเนี่ยผมเห็นมานานแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยกดเข้าไปดูคือผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่พอเห็นบุคคลคนนึงเล่นนี่ก็แบบบุคคลคนนี้เขาเล่นแต่เกมคุณภาพทั้งนั้น ไม่ได้ละกูต้องโหลดมาเล่นบ้างโอเคก็เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะโอเคเล่นไงเอ่ยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นเกม horror แนว point and click นะผมนี่มี3 episode นะฮะก็คือในเรื่องเนี่ยเราได้ไปที่ห้องใต้หลังคาของบ้านเรานะแล้วก็ได้เจอกับไอ้การ์ตูนเปรตนี่เราก็เลยเปิดขึ้นมาดูว่าเป็นกูกูโยนทิ้งไปนานแล้ว Amanda the Adventurer
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะสามารถพิมพ์ตอบมันได้ด้วยเว้ยเฮ้ยตอบได้ใช่ไหม
I'm allergic to apples.
อ้าวแล้วแม่งได้ด้วย แสดงว่ามันอาจจะมีหลายฉากจบก็เป็นได้นะเกิดเราแม่ง
That's okay. You should never be afraid to try something new.
สามารถพิมพ์ได้อย่างอิสระแบบเนี้ย
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
ว้าวร้านค้าอยู่ไหนฉันไม่รู้เลยจริงๆร้านค้าอยู่ไหนนะต้องอยู่นี่แน่เลย
Do you know where the store is?
อ้าวอีดอกนี่กูบอกร้านค้า อยู่
Do you know where the store is?
เฮ้ยแม่งลบได้ด้วยว่ะแม่ง magic อีอแมนด้าแม่งมึงชื่อโมนิ ก้าใช่ไหมโอ้โหมึงนี่
Yeah, that's right.
มีพลังเหมือนแม่มึง
Let's go.
เลย
We're at the store.
ชื่อก็คล้ายๆกันอีก
Sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you see apples?
ให้กูพูดแอปเปิลมึงคิดว่ากูเป็นเด็ก5 ขวบเป็นไงวะ เอ๊ะ spacebar ได้spacebar ไปเลย
Say apple.
กูพูดคำพูดแห่ง magic ไว้คำพูดที่ไม่มีใครเห็นได้โอเคแอปเปิลเดี๋ยวเกมแม่งไปต่อไม่ได้
Good job! Now we can make apple pie.
ทีนี้มึงสามารถทำแอปเปิลพายได้เลยของมึงโอ้โหเครดิตแม่งอย่างไวแค่เนี้ยเหรอโอเคก็ถือว่าไม่แย่มั้งไปเลยเราทิ้งเทปดูเสร็จแล้วมึงทิ้งเลยมึงไม่ต้องเก็บหรอกต่อไป episode 2ตัว E กลับด้านด้วย
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi everyone, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
เมื่อกี้ไอ้แก่เปรตนั่นมันพยายามจะบอกอะไรกับเราวะแต่ช่างมันก่อนร้านเนื้อเนี่ยร้านเนื้อ
Tell us where the butcher is.
โอ้มึงจะเถียงกูทำไมเนี่ยร้านเนื้ออยู่เนี่ยมึงเห็นไหมแหกตาดูก่อน
The butcher?
อีแก่นี่ยัดเยียดนี่หว่าเอาจริงนะมึงไม่ต้องถามหรอกนะคือเนี่ยคือมึงรู้อยู่แล้วว่าร้านเนื้ออยู่
Go.
ไหนมึงก็เดินไปเองก็จบแล้วปะนั่นไงอีอแมนด้าเปิดเอาตายสติงละ
Hello, meat man. Can you tell the meat man what we need?
เราต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอเราต้องการข้าว
Can you tell the meat man what we need?
ก็กูบอกว่ากูต้องการข้าวต้องการเนื้อเรื่องของมึง
Tell him what we need.
ไอ้สัตว์เงินกู เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนผมไม่สามารถพิมพ์อย่างอื่นได้นี่ผมพิมพ์ข้าวนะเว้ย ไอ้เหี้ย ไม่บังคับอี อแมนด้าเงินกูไม่ใช่เงินมึงมึงจะซื้อเนื้อมึงก็เอาเงินตัวเองดิวะ
That's right.
แล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็ไม่เคยเห็นวูลี่อีกเลย เย่ กูไอเทป episode ที่2ที่มีตัว E กลับด้านมึงจะต้องรีบเอาไปทุบทิ้งอย่างไวเลยก่อนที่อีอแมนด้าจะออกมาจากทีวีแล้วมาบีบคอมึงอะ โอเคฮะต่อไป episode ที่3 episode สุดท้ายผมไม่รู้ว่ามันจะมี secret อะไรหรือเปล่า Oh my god วูลี่ไม่มึงกลายเป็นก้อนขนไปแล้ ว
It's dark out. Let's go home.
มึงยังจะมีหน้าให้กูกลับเหรอ กูไม่ฟังมึงมึงฆ่าวูลี่มันต้องตายแก่อแมนด้าไม่ต้องมาชี้
Point to the house.
ลูกเย Monika
Knock on the door.
เคาะประตู กูเคาะหน้าต่าง
I want to go inside.
ไม่กูจะเคาะหน้าต่าง
Let me in.
ไอ้เหี้ยลูก Monika โชว์อภินิหารอีกแล้วกูเคาะประตูก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเสียงมันมาจากหูฟังด้านซ้ายผม เอ้ยเมื่อกี้เสียงมาจากหูฟังผมอย่าบอกว่ามันอยู่นอกบ้านกูแล้วอ่ะ Your mom โอ้ what the fuck เดี๋ยวกูยังเขียนอยู่ เกม มีแค่นี้เหรอ ว้าว โคตรเฟี้ยวมันก็ยังมีหลายๆอย่างที่ยังค้างคาใจอยู่นะก็คือถ้าเกิดเราไม่ทำให้อแมนด้าโกรธจะเป็นยังไงมันจะไว้ชีวิตเราหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลอง speedrun กันจากที่เล่นมาตอนนี้ตอบถูกทั้งหมดยังไม่มี
Good job!
อะไรเปลี่ยนแปลงนะ
Now we can make apple pie.
อ่าฮะเครดิตก็ยังเหมือนเดิม ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมี ending เดียวจริงๆแหละ เนื่องจากคนท่านผู้ชมเห็นป่ะไอตอนที่ไออแมนด้าให้ผมเคาะประตูอะคือผมไม่ได้ไปยุ่งกับหน้าต่าง แต่ยังไงหน้าต่างก็หายไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงมันก็น่าจะได้แค่bad end อยู่ดี ก็คืออแมนด้าเข้ามาในบ้านเรา แล้วก็ทำการบีบคอเรา แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีsecret อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะ โอเคผมคงต้องใช้อีกตัวเลือกหนึ่งสิ่งนั้นเขาเรียกว่า YouTube ฮะท่านผู้ชม
Walls or something like that. And then some corners, it's still white. And it goes more blurry, same image, more blurry, and even more blurry. And for some reason, this is the one clear image. It looks like Dora the Explorer where you answer her, but she actually waits and you can type it in because it is a game after all. But it doesn't really matter what you type on the first one.
I'm allergic to
Like the swing. She says, it look right now she's trying to get you to do small things like typing apples, which I'm not gonna type again. You think text and size, it says turn
เครดิต มี
edited by, which doesn't make sense, so it's just turn, and then the TV
turn the TV
is also kind of by itself.
หันทีวี
Turn the TV
ปิดทีวีเปิดทีวี
off.
off ปิดทีวี
And then now,
now ปิดทีวีตอนนี้
I wouldn't explain
อันนี้คือเป็น
now.
secret ของไอเครดิตของ
Turn the TV off
episode แรกนะ Turn the TV off now เหมือนเป็นการเตือนเรานะ
now. And then the episode ends.
ให้เราปิดทีวีจะได้ไม่โดนอแมนด้ามาบีบคอแล้วก็กินตับนะ อย่างน่าสงสารนะฮะ ถือว่าเจ้าของเกมนี่เขาแคร์เราพอสมควรนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดมึงแคร์จริงมึงควรทำ ending อื่น
I'm Amanda.
He says be able to see. We can get. Wooly says don't. And I think. And there we UCK. Flinches back and the episode ends. What happened to Wooly? Well, once we vegetarian grandma reach the house. Again, all those.
Side.
And the show at this point is really, really trying to stop her.
ช็อตนี้ นะถึงแม้ว่าผมจะกดประตูไปไม่กดหน้าต่างไงหน้าต่างก็โดนลบออกไปอยู่ดีนะผม
Point the chat. And she became white static, which implies that she's not there anymore. She's gone. Look this up. There's no good off the TV.
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับ Amanda the Adventurer นะครับนะ ก็ถ้าเกิดเกมนี้มีอัปเดตอะไรก็อาจจะกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมดูตอนจบเนี่ยสำหรับใครที่อยากดูคลิปวิดีโอที่ผมดูตอนจบเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม